อ่ะโอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGwowGOTV ด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รักดราก้อนบอลทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับเกม Dragon Ball Legend ภาคที่ 26 แล้วนะครับ สำหรับ part ก่อนนะครับผมทางผมได้ทำการเปิดเจ้าตู้ Ultra Vegito Blue นะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนั้นก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะว่าผมเปิดได้ตอน step ที่2นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมก็เคยเล่าในคลิปว่า ผมกว่าผมจะได้เบจิโต้บลูมามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสาหัสเลยก็ว่าได้เป็นตัวละครที่ผมอยากได้มานานมากก็ในที่สุดได้สักทีประเด็นคือไอ้ตอนที่ผมได้ผมก็ไม่ได้หวังนะคือแม่งแบบโคตร English of Spain น่ะคือตอนที่ได้คือผมจำถ้าใจผิดผมได้พื้นหลังแดงใช่ไหมพื้นหลังแดงโกคูไปร่างบลูแล้วก็ เป็นอักษรลุงใช่ไหมพื้นหลังแดงอักษรลุงแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรก็คิดว่าแบบ อาจจะเป็น แบบ LF หรือเปล่าอะไรมาที่สรุปคือครับอัลตร้ามาแบบงงๆเลยแบบ ฮะ คือแบบตอนนั้นค้างแบบ English of Spain น่ะ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่แบบไอ้เหี้ยคือผมไม่ได้หวังจริงๆนะแบบไอ้เหี้ยแบบมึงมาไงวะเพื่อน <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ดีใจมากที่แบบในที่สุดได้มาสักทีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมการที่ผมเปิดได้เจ้า Ultra Vegito Blue ก็ไปฝากรับชมกันได้เลยนะครับผมสำหรับ part ที่ 25 นะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับ part ที่ 26 นะครับผมก็กลับมาอีกครั้ง นะครับสำหรับการเปิดกาชาใหม่นะครับผมซึ่งปกติแล้วผมจะทำการเปิดเฉพาะใน live stream ใช่ไหมซึ่งครั้งนี้เราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเปิดกาชารูปแบบวิดีโอเองนะครับผมเนาะซึ่งสำหรับตัวละครที่ผมจะมาเปิดวันนี้ผมก็เป็นตัวละครที่ตอนแรกจะไม่เปิดแต่ พอดูไปดูมาก็อ่ะลองเปิดหน่อยก็แล้วกันซึ่งสำหรับตัวละครที่ผมจะมาเปิดวันนี้มีชื่อว่า โอเมก้าเชนลอนนั่นเองนะครับ อ่ะไปดูในตู้กันเลยละกันนะครับผมเนาะ ก็เป็นตัวละครสุดหล่อเฟี้ยวแล้วก็ เป็นตัวละครตัวแรกปะที่ผมรู้สึกว่า LF นี่แม่งยาวยาวมากนะครับผมนี่ครับ LF Omega เชนลอนนะครับผมเนาะเป็นตัวแรกนะครับผมสลับเอา เป็นตัวแรกของ Omega เชนลอนนะที่แบบทำ LF นะครับผมก็ตอนแรกกะจะเฉยๆนะแต่ผมคิดไปคิดมาเปิดหน่อยก็แล้วกันส่วนตัวนะ อยากเปิดเพราะอะไรข้างตู้ครับนี่ดูแต่ละตัวโกคูเด็กยังเก่งเลย นะครับซูเปอร์17แม่งก็เก่งชิบหายแล้วโกงด้วย นะครับตาสี่ก็ โกงถ้าเกิดเซนไค ก็พอเก่งอยู่นะครับ โกตัวนี้ก็เหมือนกากแล้ว นะครับ เบจิต้าโออันนี้เก่าแล้ว เบบี้นี่อย่ามาเลยไม่ใช่เบบี้ไอ้บูคิดอย่ามาเลยแล้วก็ตัวใหม่ครับผมนี่ครับไอ้พี่ไอ้นก <laughs> ไอ้นกเวนเห็นว่าตัวมัน เป็นตัวก่อกวนใช่ไหมแล้วก็เท่าที่ผมไปศึกษามาโอเมก้าชินรอนแล้วก็ตัวที่เป็นข้างตู้ใหม่เขาบอกว่าเหมือนเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมาก นะผมกลางๆนะครับผมซึ่งก็แบบผมก็ไม่เข้าใจกับโทชิว่ามึงคิดอะไรอยู่ว่าคือมึงเอาโอเมก้าชินรอนเป็นสีเขียวแบบ เฮ้ยมึงไม่กลัวโกฮัง ultimate และต้าสีหรอวะเพื่อนฮะมึงแน่ใจนะว่ามึงเอาสีเขียวอะ <laughs> ผมบอกเลยว่าถึงแม้มึงจะมีความสามารถตายเกิดแต่เชื่อเลยว่ามึงโดนตบแน่นอนนะผมซึ่งครั้งนี้เราจะมาเปิดนั่นเองนะครับผมตอนแรกกะจะไม่เปิดแล้วแต่คิดไปคิดมาอ่ะลองเปิดหน่อยก็แล้วกันเผื่อแบบมันได้เลยมาดิแต่ส่วนตัวผมเน้นข้างตู้นะโอเค ส่วนถ้าไม่ตายก็ไม่ดูแล้วกันเพราะว่าถ้าผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้วนะว่าถ้าไม่ตายเป็นไงอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยครับผมสำหรับ1แถวว่า เราจะได้หรือเปล่าก็แน่นอนเหมือนเดิมก็คือสลับเฉพาะแถวแรกนะครับผมเสียเพชรแค่ 3,500 แต่ว่าตั้งแต่แถวที่2เป็นต้นไปจะเสียเพชรแค่ 3,200 เองนะครับผมเนาะอ่ะ let's go ลุย เดี๋ยวระหว่างที่ผมอัดคลิปเดี๋ยวผมจะทำการ stop คลิปบ้างนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป รอรับน้องนะครับ
Take you down.
อาการนักการ take you down ว่ะ เฮ้ยอวกาศว่ะ อากามากา take you down ใส่ยันด้วย โบดี้เปล่าผมไม่มี ใครมาเบจิต้า อ้าวไซยัน3อันนี้เกลือ เฮ้ย ลืมไปว่ามีไอ้นี่อยู่ลืมไปว่ามีไอ้นี่อยู่เดี๋ยวผมลืมดูข้างตู้แล้วว่าจริงๆแล้วข้างตู้อ่ะ มันไม่ได้มีแค่ตัวมังกรนะ ตัวจากข้างตู้ที่เป็น GT ตัวเก่ามันก็มีด้วยได้เช่นนี่เบบี้ทังนะครับผมอยากได้มาได้ทีโอเคยังดีลืมแป๊บนึงนะ นี่เนี่ยข้างตู้สปาร์กิ้งนะครับผมนี่มาหมดเลยนะนี่เบบี้ ทังนะครับผมปังนะครับผม Android 17นะผมมาหมดครบทุกคนเลยนะ แล้วก็ภาคซูเปอร์ก็มีนะครับปังพิโกโล มาหมดแหละนะครับผมอันนี้ลืมพูดเลยเอาจริงผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีนะ ดีที่เปิดได้เพราะว่าตัวละครเหมือนจะเก่งอยู่นะ โดยเหมือนตัวละครน่าจะเก่งอยู่นะครับผมสำหรับเจ้า เบบี้ทังนะครับผมก็อยากจะบอกว่าไอตอนที่ตู้เบบี้มาแรกๆใช่ไหมไอดีหลักเปิดไม่ได้ประเด็นคือเปิดได้ไอดีรองแทน เปิดได้ไอดีลองแทนส่วนตัวผมไม่ซีเรียสนะ อย่างน้อยอ่ะเราได้ตัวใหม่ ก็ดีแล้วนะครับอ่ะ เฮ้ยตอนนี้มัน5 โมงเฮ้ยตอนนี้มัน3:50ว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป รับน้องชายก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวมาเปิด step ที่2กันต่อเดี๋ยวขออนุญาตไปรับน้องสักครู่นะครับเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคทุกผู้ชมกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ไปรับเรามาเสร็จแล้วอ่ะมา ต่อ step ที่2เลยเลยครับ เมื่อกี้เราออกเบบี้เบจิต้าเนาะซึ่งเฮ้ยผมโอเคนะ ผมโอเคเพราะว่าอยากได้เหมือนกัน
You can't beat me.
You can't beat me ไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมเปิดเสียงเกมเบาจังเพราะว่า ไม่รู้เป็นเชี่ยอะไรโปรแกรมตัดต่อที่ชอบให้เสียงดังดัง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเบจิต้ามา แตกงงฮะ โอเคไม่มีอะไรแล้วครับมา3ต่อครับผม ลุยจ้าเฮ้ยอย่างน้อยออกเชนลอนก็หน่อยก็ดีนะ เผื่อแบบเอาไปประยุกต์กับทีมอื่นๆได้ที่เป็นตัวร้าย
You can't beat me.
You can't beat me แก
Let me have a go.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยที่ด่าข้ามเลยสัตว์ <laughs> Golden Freezer เอาจริงอะส่วนตัวผมหวังข้างตู้นะ เช่นโกคูเด็กเนี่ยถ้าเกิดได้มันก็ดีจะได้เอาไว้แบบจะได้เพิ่มดาว จะได้ให้มันเก่งๆหน่อย เฮ้ยแต่ผมแอบงงตรงที่ทำไมไม่เอา ลูกของเบจิต้า ที่ไม่ใช่ปังนะเอ้ยไม่ใช่ที่เอ้ย
You can't beat me.
ลูกของเบจิต้าที่ต่อจากครั้งอ่ะทำไมไม่มาด้วยวะ มันมาแต่2ตัวแต่ตัวนึงหายไปไหนอะ ที่อยู่ข้างตู้ของซูเปอร์17อ่ะ โอ้ยฟรีเซอร์แพ้ได้ใครอะ โกคูแบล็ก โหไม่มีซ้ำเบจิต้า จะบอกแล้ว7ดาวแดงนั่นไง <laughs> เบจิต้ากำนัน66แหม มาครับ ก่อนที่เราจะไป step 5 6เราก็เหรียญฟรีโง่ๆเนี่ย อาการเป็นไงนะครับผมบอกก่อนผมไม่ได้หวังนะ แค่อยากเปิดเล่นๆเฉยๆนะครับเพราะว่าผมพอใจกับครบรอบแล้วเพราะว่าครบรอบปีนี้ดวงดีมาก และอย่างผมพอใจกับ เบจิโต้บูแล้ว เลยแบบมึงจะมาไม่มาก็ได้ ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างแม่งดี เพราะรอบนี้ไม่มีอะไรแบบ สะกิดได้แล้ว เฮ้ยฟรีเซอร์แพ้อีก เฮ้ยมึงแพ้2รอบติด เฮ้ยมึงให้ตัว Sparking GT มันก็ดีนะพี่ ผมแบ็คเป็น4ดาว <laughs> มาครับฟรีครับผม เปิดฟรีเปิดฟรี เปิดฟรีเปิดฟรี ว่าไงจ๊ะ
You and me, let's go.
เฮ้ย
Let me have a go, Kakarot.
เฮ้ย what the fuck เอ็มเบ้ย โอ้โห เชลลอน7ดาว เรียบร้อยครับผม สรุปทั้ง step โอเคเซนไค สรุปง่ายๆนะท่านผู้ชมทั้ง step นะครับ ออกแต่เบบี้เบจิต้า <laughs> ทั้ง step ที่เปิดมาครับ ออกแต่เบบี้เบจิต้าผม ไม่มี LM เฮียเลย แต่ตอนที่บอกว่าผมไม่ได้หวังกับตู้นี้อยู่แล้ว เพราะว่าตู้นี้ผมอยากเปิดเล่นๆมากกว่า นะครับผมเพราะผมส่วนตัวผมหวังข้างตู้อะ เพราะผมรู้สึกว่ามันยังไงอะมันเฉยๆอะเนาะ อ๋อแล้วก็อ๋อไอ้นี้มันกลับมาเหรอได้เพิ่งผมเพิ่งเห็น อ๋อ World Tournament อย่าลืมเล่นนะท่านผู้ชมรายวันรายวันมันเป็นด่านรายวัน คือคุณจะแพ้คุณชนะ ได้หมดแหละครับคุณจะแพ้ชนะก็ได้มันได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมเล่นนะครับสะสมครบ10ตัวได้เลยนะครับผมซึ่งแน่นอนเดี๋ยวผมทำคลิปแน่นอนครับผมสำหรับ World Tournament สูงสุด5 step เหมือนเดิมใช่ไหมก็หวังว่าจะไม่ได้ตัวเหี้ยๆนะไอ้สัตว์ <laughs> เอามา การันตี Sparking ขอตัว Sparking GT บ้างก็ดีนะ อย่างน้อยตัวมังกรอ่ะ ออกขอตัวมังกร
I'm gonna take you down!
อากามากา take you down น่าจะเกลือ อากามากา take you down take you down take you down เกลือ
This round's mine!
เกลือขัดสัตว์เรียบร้อย โกคู <laughs> โอเค ก็สรุปผลประกอบการทั้งหมดตามที่บอกครับ เต็มที่ครับผมออกแต่เบบี้เบจิต้ามานะครับผมซึ่ง ซีเรียสไหมไม่ครับผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับ อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าไม่ออกอะไรแล้วกัน เพราะส่วนตัวผมมองว่า อย่างน้อยอ่ะได้ Sparking ที่มองไม่เคยมีของภาค GT มันก็ดีนะครับเพราะตอนที่บอกครับ แล้วหลายคนก็คงรู้นะว่า ตู้ เชลลอนน่ะ ไม่ได้เก่งเหี้ยเลยวะ มันไม่ค่อยเก่งอ่ะมันดูเหมือนกลางๆอะท่านผู้ชมสำหรับผมนะมันดูเหมือนเป็นตัวละครที่กลางๆแล้วประเด็นคือมันคิดผิดตรงที่ทำไมมึงเป็นสีเขียว มึงคิดอะไรอยู่วะแล้วแบบคืออยากถามตัวชี้มึงรู้ตัวป่ะนะว่ามึงกำลัง เอามาขยี้อะ <laughs> เอามาขยี้โดยที่ไอ้ต้ากับโกคังมาต่อย <laughs> หรือสีม่วงทั้งหลายเนี่ยเอามาต่อย <laughs> นะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรก็มาคอมเมนต์กันได้สำหรับผมก็มองว่านั่นแหละฮะ <laughs> สำหรับผมมองว่ามันตัวมันแบบ มันไม่ได้เก่งอ่ะมันกลางๆอ่ะถึงแม้มันจะมีความสามารถเหมือนโกคูบาเนาะแต่ผมรู้สึกว่า มันเป็นความสามารถที่เฉยๆอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับโอเคงั้นก็ไปแล้วผม see you again next time goodbye ใครที่ได้อะไรก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะโอเคไปแล้วผม see you ครับ bye bye bye.